คลิปนี้นะคะครูจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับคนที่ถามมาว่าจินตนาการสำคัญกับความรู้จริงหรือเปล่า บอกเลยว่าจริงค่ะ วันนี้การจินตนาการทำให้ความฝันหรือความสำเร็จที่เราอยากได้ เป็นจริงได้เร็วกว่าที่คิดนะคะ เพราะโลกของจิตวิญญาณไม่มีกาลเวลาค่ะ ไม่มีว่าเมื่อไหร่ มีแต่สิ่งที่เราทำเราเชื่อมากขนาดไหน หากเราเชื่อมากจะได้กว่าเร็วกว่าที่คิดมากกว่าที่ขอแน่นอนเลยค่ะ วันนี้ทำไมเราถึงบอกว่าการจินตนาการสำคัญความรู้ ที่ผ่านมารู้ตัวไหมคะว่าใครที่บอกว่าเราจินตนาการไม่เป็นไม่จริงค่ะ เราจินตนาการมาตั้งแต่แรก แต่การจินตนาการของเรามันคือการจินตนาการด้านลบค่ะ หรือว่าการคิดไปเองของเรา ที่ผ่านมาความคิดของคนเราคิดไปเอง คิดต่อยอด ความคิดที่เราคิดไปเองนั่นแหละคือการจินตนาการ เวลาเราคิดไปเองเราจะคิดแบบไหนคะ เงินไม่พอ เอ๊ะ เราจะไปยืมใครดี เราจะไปหาตรงไหนดี นี่คือการคิดเป็นภาพจินตนาการแล้วว่า คนนี้ไหมจำนวนเงินเท่านี้ไหม เมื่อไหร่ดี รู้ไหมคะ นี่คือการจินตนาการไปแล้วนะคะ แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงไหม สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริง เพราะว่ามันนี่คือเส้นของความคิดละค่ะ ถ้าคิดดูดีๆนะคะ เราลองเปลี่ยนใหม่สิคะว่า ในเมื่อการจินตนาการด้านลบ หรือว่าการคิดไปเองทางด้านลบ มันเป็นการคิดที่ทำให้เกิดเหตุการณ์จริง เราลองมาฝึกการคิดไปเองในเรื่องของการเป็นภาพดีๆ เป็นเหตุการณ์บวกๆดีกว่าไหมคะ เพื่อให้เรื่องราวชีวิตที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เป็นเหตุการณ์ที่เราอยากได้จริงไหม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ฝึกเห็นภาพที่เราอยากได้ ฝึกคิดในเรื่องที่เราอยากให้เกิดขึ้น ไม่นานค่ะ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับเราจริงนะคะ เพราะที่ผ่านมาเราใช้การคิดแบบนี้มาโดยตลอด ครูกุ้งเจ้าหญิงแห่งความสุขขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่กำลังฝึกที่จะเปลี่ยนชีวิต ฝึกที่จะคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ได้ประสบความสำเร็จในการใช้จินตนาการภาพที่เป็นบวกกับชีวิตของเรานะคะ